วินาทีแรกของวันนี้ เสียงคำรามของ KB-5E จุดชนวนทั้งแนวรบ ทหารไทยเปิดฉากวันใหม่ด้วยการส่งโดรนโจมตีพลีชีพ KB-5E อากาศยานไร้คนขับที่พัฒนาเองโดยกองทัพอากาศไทย เครื่องนี้ถูกพูดถึงอย่างหนัก เพราะดีไซน์และลักษณะภารกิจคล้ายกับเจอลาน สอง ของรัสเซีย ชาเฮดหนึ่งสามหก ของอิหร่าน และลูคัสของสหรัฐ วันนี้ KB-5E ไม่ใช่แค่บิน แต่มันพุ่งทะยานเข้าสู่เป้าหมายทางทหารของกัมพูชาแบบไม่มีลังเล กัมพูชาตอบโต้ทันที เคลื่อน ดี สามสิบ ขึ้นหน้า กองทัพกัมพูชารีบขยับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ดี สามสิบ ขึ้นแนวหน้าอย่างรวดเร็ว เตรียมยิงสวนแบบไม่อั้น แต่ทัพไทยขึ้นก่อน ขึ้นแรง ไทยยึดเนิน หกเจ็ดเจ็ด ช่องอานม้าสำเร็จ แต่ต้องแลกด้วยชีวิต ปฏิบัติการที่ทุกคนรอคอย ไทยตีโต้กลับคืน เนินที่เคยถูกกัมพูชายึด และใช้ยิงถล่มไทยมาเป็นเวลานาน และในที่สุด ยึดคืนได้ แต่ความสำเร็จนี้ต้องแลกด้วยชีวิตของจ่าสิบเอกจิรวัฒน์มุ่งกลาง ที่สละชีพจากการยิงของอาวุธหนักฝ่ายตรงข้าม พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบก เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บถึงโรงพยาบาลค่ายในจออุบล พร้อมประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เรายึดเนิน หกเจ็ดเจ็ด ได้แล้ว หลังจากที่เขาครองชัยภูมินี้มานาน วันนี้มันกลับมาเป็นของเรา เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่ สอง รายงานอย่างจะแจ้งว่า ไทยยึดปราสาทคณาได้ครบทั้งที่หมาย จี หนึ่ง และ จี สอง แล้ว เหลือเพียง จี สาม และ จี สี่ ที่กำลังสถาปนาที่มั่น และเตรียมขยายกำลังเพื่อกวาดล้างต่อ ตกเย็น ข่าวด่วนมาถึงโต๊ะข่าวเรา คราวนี้จากทบระบุชัดเจนว่า เราควบคุมพื้นที่ทั้งหมดแล้ว แต่กัมพูชายังไม่ยอมแพ้ มีการยิงอาวุธหนักเข้ามาอีก ทำให้ไทยบาดเจ็บเพิ่มหนึ่งนาย ก่อนหน้านี้เราสูญเสียพลทหารเถิดศักดิ์ศรีราชัย และมีผู้บาดเจ็บรวม ห้า นาย จากยุทธการยึดปราสาทคณา สงครามยังไม่จบ และกัมพูชายังพยายามโต้กลับไม่หยุด ไทยเปิดเกมรบ สาม แนวรบ พร้อมตัดท่อน้ำเลี้ยงของทุนเทา กลุ่มสแกมเมอร์ และคอลเซ็นเตอร์ ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งเงินหล่อเลี้ยงกองทัพกัมพูชา นี่คือที่มาของคำว่า ทุบหม้อข้าวฮุนเซน กองทัพไทยไม่ได้โจมตีเฉพาะฐานทหาร แต่รวมถึงคาสิโนหลายแห่ง ที่ข่าวกรองระบุคัดว่าเป็นกองบัญชาการโดรนพลีชีพ เป็นโกดังอาวุธ เป็นจุดตั้งปืนใหญ่ เป็นฐานซ่อนอุปกรณ์ทางทหาร จึงไม่ใช่แค่เกมรบ แต่คือการทำให้กัมพูชาไร้อำนาจทางการทหารในระยะยาว F-16 ของกองทัพอากาศไทยทำลายคาสิโนเก่าที่ช่องอานม้า อุบล Gripen ทิ้งบอมคาสิโนฝั่งโอเสม็ด สุรินทร์ เมืองใหม่ทุนจีนเทา รถถังโอปลอตจากกองกำลังบูรพายิงถล่มคาสิโนที่บ้านตาพระยาสระแก้ว นาวิกโยธินไทยยิงปืนใหญ่และโดรนติดอาวุธทำลายคาสิโนในบ้านธมอดาท่าเส้นจังหวัดตราด ในขณะเดียวกันเรือหลวงเทพาห้าสองห้าระดมปืนเรือจากอ่าวไทยสนับสนุนการยึดคืนบ้านสามหลังที่หนองรีจังหวัดตราด แนวรบทะเลบกเชื่อมกันครบทุกมิติ กองกำลังบูรพาตรวจจับความเคลื่อนไหวผิดปกติรอบปอยเปต ประชาชนกัมพูชาถูกเตือนให้ออกจากพื้นที่สัญญาณชัดว่าเส้นแบ่งเขตนี้อาจลุกเป็นไฟได้ทุกวินาที คลิปไวรัลจากกัมพูชาจุดที่เขย่าศีลธรรมสงคราม ภาพผู้หญิงสองคนและเด็กเล็กอีกสองคนนั่งประกอบลูกระเบิดในบังเกอร์ทหารของกัมพูชาภาพนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วภูมิภาคตั้งคำถามหนักว่า
នេះ បងប្អូន អើយនេះ មានសំណាងហើយនេះ ជួយញឹ តក្លឹប ញឹតជី កដី ជួយញឹប ក្លឹប ហើយនេះ ដីឡៃ ផ្ដាំ
สงครามนี้ได้ลากพลเรือนเข้ามาไกลเกินไปแล้วหรือไม่
នេះ ពួកខ្ញុំ មានសំណាង មែននេះ។
ภาคพื้นรบตาพระยาธงชาติไทยชักขึ้นกลางเสียงชัยโย ภาพธงชาติไทยถูกชักขึ้นในพื้นที่ที่เคยถูกครอบครองโดยกัมพูชาเป็นวินาทีที่คนดูทั้งประเทศตะโกนว่ากลับมาแล้ว สื่อโลกเริ่มเทไปทางไทยต่างประเทศหลายสำนักเริ่มรายงานตรงกันว่าไทยตอบโต้ภายใต้กฎ อาร์ โอ อี หลังถูกยิงก่อนเป็นสัญญาณดีในเชิงการทูตไทยไม่ใช่ผู้เริ่มก่อน รัฐบาลประกาศชัดว่าจะไม่หยุดยิงต่อไปและกระทรวงการต่างประเทศก็ย้ำประโยคที่ทั้งโลกต้องหันกลับมาฟังว่า จะเจรจาอะไรได้ในเมื่ออีกฝ่ายไม่เคยทำตามสัญญาที่มีอยู่แล้ว กองทัพอากาศทิ้งระเบิดใส่อาคารคาสิโนแถวด่านโอเสม็ดซึ่งข่าวกรองระบุตรงกันว่าอาคารนี้ถูกใช้เป็นฐานปล่อยโดรนพลีชีพของกัมพูชาตรงกับพิกัด สิบสี่จุดสี่สามเจ็ดเจ็ดเก้าแปด หนึ่งศูนย์สามจุดหกเก้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่ คุณผู้ชมครับนี่คือภาพรวมที่เราประมวลมาทั้งวันแบบไม่มีแผ่วไม่มีลดไม่มีตัด ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มันมันดุดันและเล่าแบบที่คุณไม่ต้องไปนั่งอ่านข่าวเองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและตอนนี้คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง ยี่สิบแปด เอช บี News ของเราได้แล้วนะครับ เพราะการสนับสนุนเล็กๆของคุณคือพลังใหญ่ของช่องเราและอย่าลืมนะครับ ยี่สิบแปด เอช บี News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่านสวัสดีครับ